กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกม Samurai Master วันนี้เราจะมารีวิวทาเคฟุรุนะครับหรือขุนพลทองเซตแรกหรือเซต A นะครับวิธีการหาง่ายๆเลยเติมเงินแล้วก็กงล้อจับรางวัลแล้วก็ตามกิจกรรมต่างๆนะครับแต่ตอนนี้คือยังไม่มีมานะครับก็มีก็คือกิจกรรมเติมเงินอย่างเดียวเลยนะครับ ทาเคฟุรุมาเราจะมาเข้าที่โชคชะตาก่อนเลยเอ็มจะมี เอ ที เค คือเคนชินสามสิบสอง เอช พี อุจิยาสุ แล้วก็มี อาวุธนั่นคือลมอรุณธนูขนนกนะครับแล้วก็มีศาลเจ้าลอยนำ เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือก็ดาบมังกรนรก เอ ที เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพลิง นรกตัดแมงปอ เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องไปเลือกดูเอานะครับอะไรก็ตามนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วของที่ผมใส่แล้วเราจะมาที่นี้เลย อันนี้หัวข้ออะไรแรกๆก็ skill เดี๋ยวเราไว้ที่หลังแล้วก็มี up level อัพเลื่อนขั้นนี่ไม่ต้องบำเพ็ญไม่ต้องปลุกพลังนี่ไม่เกี่ยวแล้วก็ทลายฟ้าหรือจุตินะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับอันนี้คือมีประโยชน์มากถ้ายิ่งอัพเราจะสามารถใช้ skill เทพหรือ skill เลิศได้แรงขึ้นนะครับหุ้มเกราะอันนี้ก็ปกติแล้วก็กัน กันวิญญาณก็เหมือนเราเอาวิญญาณหรือจิตขุนพลที่เราไม่ได้ใช้แล้วมาอัพให้มันพลังก็จะเพิ่มนะครับแล้วก็เข้าเมืองนี่ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับแต่ผมยังไม่อัพอันนี้ผมขอไว้อัพคลิปหน้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีคลิปทำกิจกรรมมันไม่มีด้วยช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป skill เทพก่อนเลยนะครับ skill เทพคือสร้าง damage ธาตุ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม ที อาร์ ยู อี นะครับ damage เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ตัวเอง อีกทั้งมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูที่มีพิโรธสูงสุดของเขาสู่สถานะ วิญญาณสังหาร ลด DEX หรือ ดี อี เอฟ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกโจมตีติดคิ แน่นอนถูกทาเคฟุรุโจมตี ทาเคฟุรุจะฟื้นฟูค่าพิโรธสองแต้มมีผลหนึ่งรอบ ทะลวงหรือทลายฟ้าจุติเลเวลสองนะครับแล้วก็ skill เลิศสร้าง damage ธาตุ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม ที อาร์ ยู อี แล้วก็จะมีอันนี้ damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ตัวเอง อีกทั้งมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูที่มีพิโรธสูงสุดเข้าสู่ฐานะ วิญญาณสังหารลด DEX หรือ ดี เอฟ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกโจมตีติดคิแน่นอนทาคิฟุรุอะไรก็บาบาเหมือน skill เทพเลยนะครับ skill เลิศแล้วก็ skill ทั่วไป สร้าง damage กายภาพ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมด ฝ่ายเราสุ่ม เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งคนมีผล สอง รอบ ฝ่ายเราคิ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ มีผล หนึ่ง รอบนะครับ แล้วก็ skill สอง สร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บำเพ็ญนี้ไม่เกี่ยวแล้วแต่คนนะครับ แก่ศัตรูทั้งหมดฟื้นฟูพิโรธสองแต้มและมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่ม ให้ศัตรูหนึ่งคนเข้าสู่ฐานะคำสาปสถานะไม่สามารถล้างได้วงเล็บ ไม่ได้รับอะไร ไม่ได้รับผล มีผลหนึ่งรอบฝ่ายเรา เอ ที เค สูงสุดสองคนเพิ่ม เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลสองรอบฝ่ายเราทั้งหมดเพิ่มคิ damage บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีผลหนึ่งรอบนะครับ ไอ้ที่มันวงเล็บคือไม่ได้รับสถานะ เหมือนติดสถานะมันจะไม่รับนะครับ มันวงเล็บบอกต้องดูดีๆ skill รวม สร้าง damage กายภาพ สองร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ บำเพ็ญนี่แล้วแต่นะครับ แต่ของผมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เหมือนกันไหมเหมือนกันก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แก่ศัตรูทั้งหมดฟื้นฟูพิโรธสองแต้ม และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มทำให้ศัตรูหนึ่งคนเข้าสู่ฐานะคำสาปสถานะไม่อาจล้างได้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คล้ายๆเดิมแหละ skill แต่มันจะบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ skill เลือดก็เหมือนคล้ายๆกัน แต่มันเป็น damage กายภาพนะครับ แล้วก็มีสถานะฟื้นฟงฟื้นฟูอะไรคำทรงคำสาปคล้ายๆกันหมด ก็ไปเดี๋ยวเราจะไป ลอง skill กันให้ดูนะครับ วิธีการหาคงไม่ต้องบอกมากมายนะครับ เพราะว่าหลักๆก็ มาจากจับรางวัลที่ผมได้มาจับรางวัลกิจกรรมใช้จ่ายสะสมแล้วก็กิจกรรมตามที่มันแจกนะครับ เดี๋ยวผมก็อันนี้ผมน่าจะตีใครไม่ได้แล้วพลังผม น้อยเหลือเกินเดี๋ยวผมจะไปที่รายงานแล้วก็ที่ผมไปได้ตีคนมาเห็นไหมแพ้กระจุย มีแพ้มีชนะพลัง สูสีน้อยกว่าอะไรก็แพ้ไปเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเมื่อเจ็ดนาทีแล้วที่ผมได้ตีไว้นะครับ นี่เดี๋ยวรอดูทาเคฟุรุตัวเดียวตัวอื่นไม่ต้องดูนี่ทาเคฟุรุตีแล้วมันจะตีทั้งหมดมันไม่เหมือนตัวโทกุงาวะโทกุงาวะเห็นไหมมันจะตีหนึ่งแถวคือแถวตรงคลิปที่แล้วที่แนะนำหรือรีวิวไปผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าใครดูคลิปนี้ก็สามารถไปคอมเมนต์โทกุงาวะด้วยนะว่าผมพูดผิดผมแล้วก็แก้ให้แล้วว่าท้ายคลิปนะว่ามัน ตีแถวตรงแถวตรงอ่ะมันคือแถวตรงตอนแรกผมเข้าใจผิดคือเป็นแนวนอนมันคือแถวตรง งง ไม่ได้งงนะพูดผิด แล้วก็พูดให้เห็นภาพไปนะทำมือเป็นแนวนอนมันเป็นแนวตรงตอนนี้ผมติดสถานะเผาไหม้อยู่นะนี่คือสถานะเผาไหม้ มันจะมีไฟลุกอยู่ที่ตัวเนี่ยคือสถานะเผาไหม้นะครับแล้วก็ตีแก้วโทกุงาว่าเราก็ ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรนะว่าอัพจุติไปก็หลายอยู่นะจ๊ะ แต่ก็สูสีอ่ะผมก็เกือบแพ้นะคนนี้ แล้วตัวผมยังไม่สุดด้วยเพราะผมได้แค่ได้ตัวมาแต่ยังไม่ได้อัพจุติสองตัวสามตัว ถ้าได้อัพจุตินี่ก็ถือว่าได้สักเวลหนึ่งอะก็ก็ก็เก่งแล้ว อืม นี่ มันก็จะต่อสู้ประมาณนี้นะ เผื่อบางคนยังไม่ได้ดูว่าเกมนี้พี่มันต่อสู้ยังไงวะ แม่งยังไงก็ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ นี่เลยประมาณคร่าวๆ โทกุงาวะนี่เรายังยืนอยู่นะ ติดเผาไหม้ตั้งแต่ต้น ต้นเริ่มเลย ยังยืนอยู่ยังไม่ตายนะ โทกุงาวะเราอะ ตัวอื่นนี่ตาหาจนจะหมดละ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ โอ้ย องเมียวเราแรงอยู่นะ อือหือ รอให้ดู skill โทกุงาวะอย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้ลองดูอันนี้ อันนี้ตีเป็น skill สองแล้วนะมันจะตีสองที อ้าว ตีทีเดียวป้อ ปกติมันตีสองทีอันเนี้ย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ สรุปคร่าวๆโทกุงาวะเป็นขุนพลทองเซตแรกหรือเป็นเซต A นะ ต้องดูกล่องดีๆ มันจะมีกล่อง A กับกล่อง B นะครับ นี่ อย่างของผมอันนี้มันเป็นกล่อง B มันก็จะเป็นพวกของโทกุงาวะ แล้วถ้ากล่อง A มันก็จะเป็น ของ ไอ้ทาเคฟุรุ แต่อันนี้ผมน่าจะไม่มีนะกล่องอ่ะ อืม น่าจะไม่มี ก็คร่าวๆนะครับ สำหรับทาเคฟุรุก็ ค่อนข้างเท่พอสมควรเลย ทาเคฟุรุนี่เหมือนมาซามุเนะตอนที่ผมเล่นแรกๆเลยนะ ค่า status ของผมอะไรก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ธาตุมันจะมีอยู่ ตามตัวมันจะมีธาตุอยู่ พันธมิตร ต้องจำได้ ผมจำไม่ได้ ผมต้องดูตรงไหนวะ มันจะมีธาตุอยู่อะ มันจะมีอยู่สามสี่ธาตุมั้ง ธาตุลม เดี๋ยวผมลองดูดิ อันนี้ธาตุไฟ ธาตุน้ำ น่าจะมีแค่ลมไฟน้ำไหม อืม น่าจะมีอยู่สามธาตุนะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ลมไฟน้ำ ถ้าอยากให้ผมรีวิวตระกูลไหนตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอไล่ไปตระกูลพันธมิตรก่อน พันธมิตรตัวทองนี่ก็น่าจะครบแล้ว ตัวต่อไปก็เดี๋ยวก็จะดูว่าจะเป็นตำนานหรือทาเคดะนะครับ เพราะว่าผมจะส่วนมากจะรีวิวก็คือตัวที่ผมมีแล้วก็จะได้ไปประลองให้ดูหรืออาจจะไปเอาของคนอื่น ที่เขามีแล้วก็ให้เขามาตีเรา ก็ประมาณนี้นะครับ พลังผมก็ยังน้อยอยู่อย่างแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ล้านนะครับ ถือว่าน้อยเลยแหละว่าบางคนเขาก็ไป สองสามพันล้านแล้วอ่ะ ผมก็เล่นของผมไปเรื่อยๆ ไม่รีบ สบายสบาย slow life ไปนะจ๊ะ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ